กินแล้วเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องครัวแก้วตาพาแซบ ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะมาแซบแซบอีกแล้วนะคะ ก่อนกลับไปทำงานนะคะนะคะ
เวลามากก่อน
ฝ่าวขามาเด้อพี่น้องเด้อหามองตังกองก่อนนี้ไง
เอาเอาออก
น่าเห็นบ่เด้ออายคน
เอาก็สิได้เห็นอยู่ตัวเนาะ
สิมาเห็นหาหยังคนสิเขา
สวัสดีนะคะ นี่หลานเป็นช่องของฉัน
เมื่อไหร่ไปบ้าน สูบกันแล้วสิล่ะ
ตอนนั้นถ่ายคลิปไง อันนี้ถ่ายคลิป อันนี้อะไรสดได้นี่ กินไปน้ำถือกล่องมาน้ำพี่น้องอาจจะวินวินเนี่ย
อย่างที่ไม่ไปอยู่ตั้ง
สวัสดีแปดคนดูนะคะ มามาเด้อพี่น้องมาเด้อ ก่อนก่อนกลับไปทำงานนะคะ ขอจัดสักนิดนึง ใช่ละก่อนหลังก่อน เห็นบอนี่ แก้วนัวเด้อนี่
เนาะคือจังตำไทยกัน
เนาะ
คนเฒ่าก็ตามไปทุกทีวันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะพี่อ้อ น่ารักมากเลยอะพี่อ้อ วันนี้เราก็มาสี่สาวดาวยั่วนะคะ
อุ๊ย
อ้าว
อุ้ยไลฟ์สดนะ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
สวัสดีนะคะ พบกับช่องครัวแก้วตาพาแซบนะคะ วันนี้ก็จะพาแซบแซบเดี๋ยวซีมต้มแซบก่อนนะว่าแซบอีหลีบอสมซือบอนะคะ
เผ็ดอยู่
อืมอันนี้สั่งบ่เผ็ด
อืม
อันนี้ก็ซ้ำตำไทย
อืม
ชอบบ่
อืมอืม
แกงฟันใหม่ไหม
สวัสดีนะคะเก่งขอแรกหน่อยพี่น้อง
ผู้ใดมีแอป Grab
ไม่
บ่มีบ่เคยสั่งแกบ่เจ้สวัสดีค่ะพี่แสงเดือน
บ่แม่นแหมของรถเขาเขามารับในนี่แหม
โทรเอิ้นแกร็บเอาเนาะ
อืม
มีตัวทำไมบ่
บ่กูบ่มี
ดาวน์โหลด
แกร็บมันสิไคกว่าแท็กซี่มันบ่อันนั้นมิเตอร์บ่ขึ้น
แม่น รถติดเห็นเขาตีราคาส่ำใดก็ส่ำนั้น
เฮ็ดเลย
โหลดด้วย
ก็ปากบาง
เฮ็ดอยู่โหลดไหมค่อยบ่ก็ได้
หืมเขา
จะถามมันยังเอามาเด้อพี่น้อง
สีไก่ให้กินเนี่ย
อ่ะ
ยูทูบเบอร์ไว้แบบ
จิ้มวะ
แซ่บเลยน้ำจิ้ม
อืมแซ่บอยู่พี่อ้อแซ่บแซ่บไปเที่ยวสนุกไหมสนุกค่ะ
เอาสอนมา
ทั้งสนุกทั้งเมื่อยทั้งครบทุกรูปแบบเลยพี่น้อง
โอ้ยอหย่างว่าแบบน้ำเฮียเลยมันของเสก
ครบทุกรูปแบบทุกสไตล์
เอาสอนนี้มา
เพราะว่า
เอากระดาษทิชชู่ให้นะ
เราไปทุกที่ บักหิวกินหอดแล้วน้องแก้ว <laughs> เรื่องไหนพูดบักหิวน่ะ
กลับไปคือสิเหม็นกุยข้างนอกไว้คนพาไปอาบน้ำ
เกี่ยวกับคิดฮอดมันอยู่เป็นห่วงมันอยู่ เพราะว่า อันฝากคนเบิ่งกะ คือจะก็ซ้อมเนาะ เพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาว่าง น้องตองกับแม่นา
ต้มแซ่บเลย
กระดูก
ข้างใน
แต่ก็จะตำเครื่องในไหม เอาเครื่องใน
แก้มน่าจับจัง <laughs> แก้มหลาย ก่อนเดินทาง กินยาระบายก่อน
สบายเลย
เพิ่งรถกูสิ ยิกจะควางคักๆรถ
ตอนนี้แกอยู่กรุงเทพนะคะ อยู่แถว
บอกให้รถว่าเปล่าจ้ะ
อยู่เอกมัยค่ะ
ถ้าไปขึ้นมองเขาลงอ่ะบ่
กินเบิดมือเบิด
อยู่เอกมัยอยู่แถว
ฮะ
เขาจะไปขึ้นมองเขาลงอ่ะ
อั่น เซ็นทรัลเวิลด์นี่พี่น้องไปย่างเซ็นทรัลเวิลด์มาเมื่อหันนี่
กินเบิดมือเบิดเว้นอยู่อั่นก่อร้านบ่เป็นหยัง
เบิ่งเงินเป็นแสน
สิมาทำท่าเป็น
มีแต่คนสวยๆเลยค่ะ
เขาเขาว่าพี่ จังบ่แสบ
มันแสบอีก
มักทรมาน อยากกินไก่ย่าง
ไห้เด้อ
กลัวจะบ่จับ
ครับรู้
น้ำบ่มีให้ล้าง
หลังเหรอ อยากกินเยอะๆ ตอนนี้กำลังสวยแล้วค่ะ จะพยายามนะคะ
หืม
สับสับสองจานเคี้ยว
เอาอยู่บ่แก้ว โอ้ย
ตกใจ
แต่จะมีเสียงอะไรเล็ดลอดนะคะ
ไก่บ่ตาย
ให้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 แปลงสินะคะ นึกว่ายังอยู่ทะเลกลับแล้วเหรอ กลับแล้วค่ะ
เกือบเกือบเขาเข่าปาก
ปั่นเขา ปั่นเขาเดี๋ยวมึงปั่นเขา
พูดจริงแล้วผอมลงเยอะ
เกือบเอาเข่าปาก
ขอบคุณนะคะ
นี่ จังบ่แสบคอ
น้ำหนักเกี่ยวลงสามโล
ตอนนี้ขึ้นแล้ว
อุ้ยแบบ
อันนี้อาจจะขึ้นอีกแล้วนะคะ หลังจากที่มาเที่ยว
กินแล้วก็นอน ตื่นแท้แล้วกู
เดินทางเย็นนี้ค่ะ เดินทางขึ้นรถสี่ทุ่มนะคะ ตอนนี้อยู่กรุงเทพเล็กน้อยก็สิขึ้นรถแล้วกินข้าวแล้วก็สิขึ้นรถ
ลงสามขึ้นหา
กินข้าวแล้วก็สิเดินทางไปหมอชิตนะคะ เพื่อจะไปรอขึ้นรถทัวร์อยู่หมอชิตค่ะ
โหลดได้ปะ ฮะโหลดได้ปะ
กำลัง
อาจจะเห็นแต่หน้าแกเด้อแกหาอั่นบ่หม้องตั้งกล้องบ่เห็นนะคะ
นั่นเลย กระเป๋ากล่อง
ส่งมากินเขาในเด้อเจ็บท้อง
ยังบ่ปวดท้อง
เออ ได้แล้ว
เจ้ากินอีหยังเจ้ากินสปาเกตตี้กินไก่เอ้ยกินอีหยังสเต็ก
เขาเนี่ย
ข้าวหยังบ่มีจักเม็ด เลี่ยนก็เลี่ยน
แป้งก็ส่ำข้าวล่ะ
อืม เพื่อนมันไปปลูกเขาไหม
เดินทางปลอดภัยเด้อขอบคุณค่ะ กลับบ้านพักใช่ไหม ใช่ค่ะกลับบ้านพักพรุ่งนี้ค่ะ
หนาบ่เนี่ย
เพราะว่าเดินทางแล้วนี่ก็จะฮอดมื้ออื่นนะคะ ฮอดมื้ออื่นก็สิเข้าบ้านพัก ลงเลิงนกทาเลยบ่น้องแก้วปลายทางปลายทางลงที่ร้อยเอ็ดก่อนค่ะ
เอฟซีเอาน้ำแบบ
ลงร้อยเอ็ดแล้วจั่งสิเซาเมื่อยก่อนอยู่บ้านหมู่นะคะ อยู่เสลภูมิแล้วก็จั่งจะต่อรถตู้ไปเลิงนกทาค่ะ
เบิ่งจั่งใดวะเบิ่งแต่คน
เออให้มันคนคอมเมนต์ก็สิขึ้นมา
เออเสียกูว่ะเราไม่รอบหกเจ็ดโมง
ตอนแรกนะ
อืม
เดี๋ยวน้ำให้ดูนะน้ำขวดท้องหิวไปแล้ว
เดินทาง
แต่มันบ่มีไผกิน
เดินทางปลอดไฟเด้อน้องแก้วปลอดภัยปลอดภัยค่ะพี่มันถึงนะ <laughs> ปลอดไฟประสัน <laughs> รักน้องแก้วมากนะ ขอบคุณนะคะ รักเหมือนกันค่ะ
นะพร้อมนอน
นอนอีหลีเด้อเนี่ย
มากินข้าว
สุดนอน
อืม
กูเป็นสิได้เดินต่ออีกไง
กินข้าวกินข้าวค่ะก่อนเดินทาง
มันจังโคตรง่าย
สบายใส่ใส่สบายโหลดเดินทาง
รู้ใจ
แอร์กูหมุนหนีว่าซั่นก็หมุนกลับมาหากูคือเก่า
หมุนไปใส่คนทั้งขา
พอดีแล้วแต่ว่ามือมือนั้นบ่กวนอยู่
กระเบื้องไงรถเครื่อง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 
ทางมันบ่ดี
บ่เห็นทางเลย
โอ้ย
อืมเด้หิวออกมาดิ
ก็ฟังแต่เสียงรถนั่นนะ
กินกับอะไรคะส้มตำต้มแซ่บไก่ย่างไก่หนึ่ง
ไกลมากเป็นโลก
ไก่ไก่ตัวหนึ่งแบ่งแบ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแบ่งกันย่างครึ่งหนึ่งนะคะ
ไม่ได้กายไปไสฮะ
อืมดูสิเอามาเลย
หญิงเอามาจากไง
อืมอืมอืมเดี๋ยวกินข้าวแน่สิแสบท้อง
กินไรเหรอ
ล้างก่อน
ไม่ได้ไปกินเซนด์วิชสองอันบน
ก็แจกที่รถ กูอยู่ในยังเซนวิดเดอร์หมดน่ะมึงมา
กูว่าท้องกูบ่ปกติญ้อนแซนด์วิชนี่ล่ะ
อืม
กูหิวโพด
ก็อีแก้วก็เป็นอย่างก้อนหมูละตัวกินสองอันบน
ลงมา
กูบ่ได้หิวเด้อกูอยู่โตอยู่
พากันไปลงใส่หมอชิดบ่
บ่ขับถ่ายหยังทั้งสิ้นทั้งปวง
แมน
ลงหมอชิดแล้วก็ต่อรถตู้ไปพุ่นเลย
แมน
อืม
เอา
กูมื้อใดมึงมาบ่
อืม
อืม
ต่อวินไหมจึงเป็นรถตู้
น้องแก้วกลับไปเบิ่งแม่ปุ้งกับบักหิวต่อแม่ปุ้งท้องใหญ่แฮงแล้วน้องแก้วแม่นค่ะ
กลับไปคือสิต่างตาวะ
หมานี่จำเราได้บ่ฮึ
สี่สาวเทวินติ
โอ้ย มาบ่พอเดือนพอดาว
กินไม่ออกไหม
น้องแก้วสวยขึ้นละสวยขึ้นนะ
เขาว่า โอ๊ะหมาหรือแมววะคันเราบ่เห็นเราแค่จักชั่วโมงมันก็จำเราบ่ได้ล่ะ
บ่บ่แม่นหมาหรอ
สงสัยแมว
หมาแฮงจื้อดีเด้อความจำมันดีคือหยังนี่
ดมกลิ่นได้แต่เสียงรถมันยังจับเลย
อืมได้อีหลีได้ยินตั้งแต่ปากซอย
อันนี้แซ่บบ่
กลับบ้านเฮามื้อใด
โอ้ยเหนื่อยเดี๋ยวนี้ล้างงานหลาย
มันหยุดมันหลายเลย
นักล่าเนาะอันนี้
อุ้ยงานไม่มือหยุดเด้ นอกจากกินได้เอา
เอาอยู่บ่ไกล
อืมมันกินรสเอาไว้ก็กินเรื่อย
น้องแก้วอยู่เอกมัยในนี่ซอยไหนสามสิบสองบ่
อืม สามสิบ
ซอยเท่าไหร่
สามสิบ สามสิบ
เอกมัยซอยสามสิบค่ะ เจดีไปส่งหมอชิดบ่เนาะ
ตอนนั้นมา
แม่น้องแก้วอยู่ลาดกระบังโดนละบ่
ก็บ่แม่นเอกมัย
ที่มันลาดอันนั้นนะ
อู้แล้วอยู่ แล้วอยู่ตั้งแต่แก้วอยู่ก่อนแก้วสิต่อก่อนสิมีแก้วอีกแม่อยู่ลาดกระบังนะ
โอ้มหาชัย มหาชัยอยู่ไส
ยี่สิบกว่าปีแล้วเด้
ตัวมันทางเป็นบางกง
บ่จักค่ะ
น้องแก้วไม่ซ้อมเต้นหรอว่าแกไม่ได้เป็นนักเต้นค่ะแกเป็นแอดมินนะคะแอดมินแพ็คของนะคะ แกไม่ได้เป็นหางเครื่องไม่ได้เป็นอีหยังแบบว่าในวงอันแดนเซอร์เด้อพี่น้องเด้อ คอยเป็นแอดมินขายของ บริษัทนาริตะมาร์คค่ะบริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จำกัดมหาชน
มักดีคักดีแน่
ดีอยู่เด้
มึงมักไป
มากนะถ้าจะใส่
แม่กูน่ะยืนยืนหนึ่ง
ไม่เงินก่อน ก็เลยซื้ออีก
อุ้ยหนาแล้วกูบอกเลย
ใส่บ่
บ่ได้ฉีดโบท็อกซ์ยาก
ตึง
แก้วใส่เสื้อไซส์อะไรลูก
มันตึงอีหลี
ถ้าเป็นไซส์ผู้หญิงไซส์ L ค่ะถ้าเป็นไซส์ผู้ชายไซส์
ตอนนี้
M
กูอยากใส่สบู่แล้วค่ะ กูเห็นเราทามือนะ
มันใส่ดีบ่เจ๊
ฟองแบบดี
อืม
ดีอยู่
ใส่เด้
หน้าข่อยหน้าข่อยมันสิดีเลย
มากค่ะ
หนังก็ใส่เลยล่ะ
หน้าดิวมันนั่นอยู่แล้วเอาละ
อยู่บ่ได้ใส่หยังเลย บ่ได้ใส่หยังเลยยามคืน
มันเฮ็ดงานในห้องแอร์นำเนาะ
บ่ได้ใส่หยังยามคืนทิ่มใส่ได้ปะ
ยายก็อยู่เอกมัยสามสิบคือกันหืมอยู่แถวใดเนาะ
ขั้นอันซื้อมาใส่สิใส่กว่าเก่า
<coughs> แกอยู่แถวหยังวะบ่ฮู้
อิหยัง
เอกมัยสามสิบอยู่หม้องใดนี่
อยู่ตรงข้ามวัดภาษี
แกอยู่ตรงข้ามวัดพระศรีนะตอนนี้เอกมัยนะคะ อยู่หลายปีแฮงมันจะแม่น
เน็ตยังจ่ายแพงอยู่วะ
เราอยู่หันหลายปีแฮง
ทราบบ่
แต่แต่บ่ทันได้มีแก้วอะ
มันแอปไงหรือเปล่า
แล้วก็อยู่หัน
น่ะ
จนว่าตอนนี้แก้วอายุยี่สิบสี่น่ะพี่โนพี่อ้อคิดเบิ่ง
แม่ลูกเอาแก้วน้ำให้นะ
แล้วก็บ่ได้ย้ายไปไสเลยแล้วก็อยู่หันตลอด อยู่ลาดกระบังซอยยี่สิบตรงข้ามวัดลานบุญ
น้ำสามขวดกินได้เป็นเดือนไม่อยู่ผู้เดียว
ไม่ได้กินหนักเปล่าเนาะกินหนักอื่น
เนี่ยเดี๋ยวเพิ่งค้นขวดลงไปถิ่ม แค่พวกเขากินสามคำนึงเลย <laughs> พวกคนบ่หิวก็กิน
เดี๋ยวส่งที่อยู่ให้พี่เดือนด้วยนะ อุ้ยพี่เดือนจะส่งอะไรให้น้องน่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก็จะส่งให้เด้อ <laughs> พี่เดือนน่ารักมากเลยอะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะพี่เดือน โอ้ยมี เอฟ ซี น้ำเขาเดี๋ยวส่งของหันละตัวนี้ แต่เขาอยู่ส่งอย่างมาสิดีใจไปก่อนละ
เอาอีกบอกไป มากินหนนต้องอิ่ม
กูลุยแล้วดิว
อืม
ที่กูไปลุยมาคือถือกล่อง
อืม กลับมา
สารกันบูดมาแล้ว
อีหยัง
นี่สารกันบูด อีแก้ว
เดี๋ยวอยู่เซเว่น
ไผกินบ่เบิดเอามาให้กูกูอิ่มปานใดกูก็สิกิน
เซเว่นกลาง มาหน่อยนึงจ้า เซเว่นใช่ปะ
นี่เป็น
เซเว่นกลางมาหน่อยนึงมาแซม
อ๋อเนี่ยเนี่ยตรงรถตัดเนี่ย
อ่ะ
ตรงไปซื้อกับเขาเนี่ย
แถวโลตัสบอกค่ะ
นะมี เอฟ ซี แถวนี้เปล่า
เป็นหัวหน้างานแล้วแมนบออายุงานหลายปีแฮง ใช่ค่ะเป็นหัวหน้าแผนกไม่ใช่หัวหน้างานแม่นบ่คือกันบ่
มาวัน
แม่แกเป็นหัวหน้าแผนก
ว่าหนาแผนกก็ว่าหางานมาเพื่อน
แม่เราบ่ได้เป็นหัวหน้างานเพราะเราบ่เป็นแล้วว่ามันยุ่งยากเราเป็นมันหัวหน้าแผนกเขาเจ้าสิให้เราเป็นหัวหน้างานอยู่เราบ่เป็น
อิ่ม
ก็เลยเป็นหัวหน้าแผนก
เราขอเป็นหัวหน้าแผนก
รับผิดชอบแผนกนี้แผนกนี้
แม่น
ถ้าหัวหน้างานสิรับผิดชอบเบิด
แล้วไปสอบเบิร์ดโรงงานไงแล้วเราบ่เอาเขาแค่อยากให้เราเป็นเราบ่เป็น
สุดยอด
กูมันคันเนี้ยแม่
แล้วนี่เราก็ปวดหัวอยู่
ความรับผิดชอบมันสูง
คันเลี้ยงนี่ก็เลี้ยงเบิดหั้นแล้วเด้บัดนี้
ขออยู่ซ้ำนี่
แล้วบ่ขออะไรตอนนี้เราก็พอแห้งแล้วว่ะ
เออมึงไปประชุมเขาเจ้าวัดอีหยังนี่
พูดเลย
หืม
ได้ไปอยู่บ่
บ่ได้ไป
ฝนตกบ่มีไผมา
บ่มีซีรีส์บ่ลงรถแล้วกู
เมื่อเลยบ่
อืมหวนส่วนอีสมเมื่อแล้ว
อยากนอนก็อยากนอนเออ
โพดโพดเนาะ
แล้วเขาก็บ่โทรนำอิหยังเลยเด้
อืม
แสดงว่ายกเลิกเลยอะ
ผู้ใดอยู่แถวนี้
บ่ฮู้บ่บ่มีรูปอะ ชื่อหยังบุน่ะ แล้วโลตัสมาซอยนิวจิตแยกหนึ่งจ้าว่าซั่น
นวลจิตบ่มีดอกนิ้วจิตเนี่ย
เออนวลจิตอ่านผิด แกบ่ฮู้จักว่าน้องแก้วอยู่นี่ไงแก้วมาพักนำน้องก่อนสิเดินทางเพราะว่าแก้วออกมาจากพัทยานะมาฮอดนี่บ่ายโมงนะคะก็เลยมาขอมาพักนำน้องชั่วคราวก่อนก่อนสิขึ้นรถเพราะแก้วขึ้นรถสี่ทุ่ม
ยูทูบเขามีอยู่ก็บ่เตือนเนาะ เขาได้โอ้ยเขาพ่อนี่กูต้องพ่ออยู่ไอจีเลย
ก็เลยมามามาเอามาพักนำน้องก่อนพอดีมื้อนี้น้องหยุดนะคะก็เลยมาอยู่นำน้องณตอนนี้
แต่มียูเซอร์
น้องจิตบอกว่าเดี๋ยวว่าตอนนี้อยู่ซอยหน้าโรงเรียน เดี๋ยวซอยก็หน้า
เขาอยากว่าจะมาหากูก็จะเว้าซื่อ
ก็เจ้าเบาไอ้หู
งานของกู
เขาอยากอยู่แถวนี้เขาอยากติดตาม
เอฟ ซี
บ่ทันย่อยเด้ล่ะเนาะ
อืมกูบ่กิน
บ่กินข้าวได้แต่กินที่อยู่ช่องนี้ได้อยู่
เผ็ดอยู่เลยเนาะหรือปากเฮาบาง
เฮ็ดอยู่จังน่ะ
เอ้าหอนมาเลยกูออก มันใส่จั่งใดวะ
มัวอิ่มเบิดแล้วพี่น้องแกบ่ทันอิ่มอยู่
ก็บ่เคยใส่กันเด้ เขาต้องปักปักหมุดมันถูกเด้เขาสิไปผิด
ไม่น่ามาเนี่ยเพื่อน
เอามาเผ็ดคักเผ็ดแน่แท้ละบัดนี้
อิ่มเดี๋ยวแล้วจ้ามันสิอ้วน <laughs> อิ่มแล้ว นั่งก่อน
กินกุ้งแน่เนี่ย อิ่มแล้วบ่เดียว
อืม
ส้ม
ค่ะ อิ่มแล้วเสียผักให้ก่อน
แก้ว
เอาไม่ได้หรอบอกให้
ฮะ บัวโยไว้
อุ้ย เก็บเลยอิ่มแล้ว
อืมอืมอืม
กินกินเบียร์เลยมัน
มันบ่หลายอันบ่
เอายังว่าเศร้าเจ็บท้องกับเศร้าเออเจ็บท้องกับเศร้าเนาะอย่าเก็บ ยางดุน
อ๋อคือบ่เห็น
กลับบ้านพักวันไหนน้องแก้วกลับพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆ
บ่กินบ่
พรุ่งนี้ตอนบ่ายๆนะคะเดินทางกลับ
มันต้องเขียนเป็นทรงนี้
มันก็กูนึกว่าอันต่ำปลาแดกมันบ่แม่นตัวนี้
ข้อยก็ว่าตำปลาแดก
มันก็บ่แม่น ห่วยขวดน้ำตัวนี้
ทิชชู่เข้าเหรอ
ในกระเป๋าอีแก้ว
ม่วนอยู่ไส ม่วนอยู่ไส
นั่น นี่ม่วนอยู่นี่
อืมไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะ
ร้อยแปดสิบเอ็ดบาท
จะได้เดินทางเตรียม
หัวละบ่หรือว่า
รถโอ้เตรียมขึ้นรถเลยพี่น้องเด้อ
บ่
กะไล่นี่กะมีเพียงแค่นี้นะคะกะมากินข้าวแลงนำกันนะคะพี่น้องกะพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องครัวแก้วตาพาแซบ ชาแนล ด้วยนะคะพี่น้องเออ พี่น้องคิดถึงกันคือเก่าละเด้อ ช่วงนี้ก็จะบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะคะเพราะว่าเดินทางแล้วแล้วก็งานก็หลายนะคะ
เป็นทองบ่ สรุปว่าเป็นแผ่นบาทแผ่นได้นะ
เออจ้ะ จ้ะ
แล้วบัดทีนี้ก็
จ้ะอยู่หั่น
บ่ค่อยได้มีเวลาอั่นถ่ายคลิปอิหยังจั่งซี้เนาะพี่น้องก็ได้มาไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ได้แยงได้เว้าได้คุยได้กันนะคะ โอเคนะคะฝากกดติดตามกดแชร์ให้ช่องโคตาพาแซบ ชาแนล ด้วยนะคะใครยังไม่กดติดตามไปกดติดตามเลยนะคะโอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
จ่ายเงินสด เออ
เดินทางแล้วกลับบ้านพักไปทำงาน